สวัสดีค่ะ พี่น้อง ป้องปายทุกท่านทุกบ้านค่ะ Einen wunderschönen guten Tag, liebe Freunde. Und heute wir sind ja unterwegs nach Tempen. จ้าพี่น้องค่ะ สวัสดีสวยๆ งามๆ ค่ะ วันนี้ก็อากาศเย็นเย็นค่ะพี่น้อง เย็นมากเลยค่ะ เช้านี้ก็คือลบลบสี่ค่ะ คือเช้านี้พวกเราพากันเดินทางจะไปวัดกันนะคะ รู้สึกว่าหมอกหนาเป็นบางช่วงเป็นระยะระยะเลยค่ะ รู้สึกว่าหมอกจะหนานะคะ ก็บางช่วงก็หนามากอยู่ค่ะ จะว่าไป พอเห็นแดดก็จะสว่างมาหน่อยค่ะ พอมีแดดส่องมา พ้นต้นไม้มาก็จะแบบสวยงามค่ะ พี่น้องค่ะ เรามาเดินทางไปวัดด้วยกัน ว้าว สวยงามมากเลยค่ะ เห็นแดดก็กระกระดีกระดาเลยล่ะค่ะจ้ะพี่น้อง จะว่าไปสมมุติว่ามันมันอบอุ่นเอาค่ะจ้ะแต่ว่าอากาศเย็นมากค่ะ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่พวกเราก็ไม่ท้อนะคะเพื่อนๆค่ะ พี่น้องพวกเราไม่ท้อพวกเราก็ยังทำเอ่อเป็นกิจวัตรของพวกเราคือทุกๆสองอาทิตย์พวกเราก็จะพากันออกไปวัดค่ะ ประมาณหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะ แม่นค่ะพี่น้องเอ่อทุกๆสองอาทิตย์ Orthwanwaan ก็จะออกไปวัดค่ะ จากบ้าน Orthwanwaan ไปวัดก็จะอยู่ที่ร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลได้อยู่ดอกค่ะจ้ะอือฮึ Ja, wir sind auch sehr fleißig nach Tempen zu fahren, liebe Freunde. Jawohl. Mhm. Das war sehr kalt, sehr neblig. Ja, ziemlich Nebel, ne? Und ja, äh, ab und zu, das gibt auch Sonnenschein zu sehen, muss ehrlich sagen, und sehr hell, aber auch nicht so arg. Äh, ziemlich Nebel, mhm, neblig. Ja, und jetzt ist auch schon äh, knapp neun Uhr, sagt man so. Knapp neun Uhr. Und immer noch sehr dunkel. Und im flachen Plätze, da gibt ein bisschen heller Licht. Also der Sonnenschein ankommt und ja, bisschen schön aussehen. จ้าเพื่อนๆค่ะ อากาศก็ดีดีนะคะ อากาศก็ดีดีหมอกก็ลง มีหมอกค่ะ มีหมอก แล้วก็อากาศเย็นมาก แต่พวกเราก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้นะคะ ก็ไม่ไม่ย่อท้อพวกเรา ก็พากันไปตามกิจวัตรประจำวันที่พวกเราเอ่อชื่นชอบและก็อ่าชอบที่จะไป ชอบที่จะไปก็คือไปวัดกันค่ะนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน บ้านไหนที่ยังไม่ได้ไปวัดก็หาโอกาสไปวัดด้วยนะคะ เพราะว่าปีใหม่มาแล้วค่ะ Ja, liebe Freunde, äh, ich bedanke mich ganz herzlich, dass ihr mich meinen kleinen Kanal Unterstützung habt. Und ja, ich hoffe sehr, dass wenigstens es ähm, meine kleine Video für euch wenigstens äh, Abwechslung. Mal so und mal so. Was ich unterwegs bin oder was ich in Urlaub bin oder was ich gekocht bin. ค่ะเพื่อนๆค่ะ Orthwanwaanก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกบ้านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ Orthwanwaan มาโดยตลอด รับชมวิดีโอของ Orthwanwaan ทั้งที่แบบว่าเออเอ่อหลากหลายอย่างที่ Orthwanwaan เคยบอกนะคะ ทั้งพาท่องเที่ยวพาไปวัดหรือว่าทำกับข้าวทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าลืมรักษาดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ Herzlichen Dankeschön. Bis bald. Tschüss.